ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พักสงครามน้ำลาย คล็อปป้องรองเทนเชิดชูเป๊ปเก่งสุดในโลก เจอร์เก้น คล็อปออกโรงปกป้องเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กเท้าช่างทองที่วิจารณ์แมนเชสเตอร์ซิตี้จนโดนเออร์ลิงฮาแลนด์และรูเบน ดิอาสหัวร้อนจนต้องสวนกลับแบบเจ็บแสบ รองเทรนต์เปิดประเด็นเดือดก่อนทำศึกบิ๊กแมตช์กับแมนซิตี้ช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยการอ้างว่าแชมป์รายการต่างๆที่ต้นสังกัดคว้ามาครองได้นั้นถือว่ามีความหมายและคุณค่าต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรมากกว่าของฝั่งคู่แข่ง หลังจากทีมของตนมีการเงินด้อยกว่าอีกฝ่ายจนทำให้การได้แชมป์แต่ละรายการมันถือว่ายากกว่า การโดนวิจารณ์จากอเล็กซานเดอร์โนทำให้ฮาแลนด์ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่และจากการสวนกลับแบบเจ็บแสบด้วยการบอกว่าแบ็คขวาชาวอังกฤษคงไม่เคยรู้สึกถึงความปลื้มปิติยินดีจากการคว้าทริปเปิลแชมป์ขณะที่ดิอาร์จัดหนักบอกสโมสรใหญ่ๆต้องโฟกัสที่ตัวเองไม่ใช่ไปยุ่งเรื่องของทีมอื่น ก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้คล็อปต้องรีบให้สัมภาษณ์เพื่อชี้แจงเรื่องนี้โดยยืนยันอเล็กซานเดอร์โนไม่ผิดกับสิ่งที่พูดออกไปเพราะหงแดงมีความพิเศษสำหรับเขาซึ่งถ้านักเตะรู้สึกแบบนั้นทำไมต้องถูกห้ามไม่ให้พูดด้วยล่ะเทรนต์ให้ความเคารพพวกเขาแต่เขาเกิดในเมืองลิเวอร์พูลเขายืนอยู่บนถังขยะด้านนอกสนามซ้อมเมลวูดเพื่อดูนักเตะฝึกซ้อมสมัยที่เป็นเด็กสิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับสถานการณ์นี้น่ะเหรอหนึ่งในสโลแกนของเราซึ่งผมชอบมากๆ This mean more สิ่งนี้มีความหมายมากกว่านั้นมันมีความหมายมากๆสำหรับเราสโมสรแห่งนี้มีความพิเศษสำหรับเราดังนั้นถ้าเรารู้สึกแบบนั้นแล้วทำไมถึงไม่อนุญาตให้พูดล่ะ ผมไม่ได้สนใจความเห็นจากภายนอกมันก็แค่เขารู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไงและผมไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนั้นผมก็แค่อยากบอกเท่านั้นผมมั่นใจว่าเขาแสดงให้เห็นว่าเขาให้ความเคารพเช่นกันในช่วง10 ปีที่ผ่านมาแมนซิตี้เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากมายในวงการฟุตบอลอังกฤษและบางทีในยุโรปด้วยพวกเขามีสถิติที่น่าอิจฉามากๆผมมั่นใจว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีความหมายมากๆสำหรับผู้คนที่เกี่ยวข้องกับพวกเขา นอกจากนี้คล็อปยังกล่าวยกย่องเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิชหลังประสบความสำเร็จมากมายมหาศาลเขาเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดในโลกแมนซิตี้มีนักเตะที่น่าเหลือเชื่อมากๆบางทีพวกเขามีหน้าเป้าที่เก่งที่สุดเออร์ลิงฮาแลนด์แนวทางของกวาร์ดิโอลามีอิทธิพลกับวงการฟุตบอล เขาคว้าแชมป์ได้มากมายแต่เมื่อคุณมองดูเขาเขาทำตัวเหมือนกับว่าเขาไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยแรงปรารถนาของเขามันช่างสุดยอดตลอดชีวิตของผมเขาคือผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดผมไม่เคยรู้สึกผิดหวังหากมีคนบอกว่ากวาร์ดิโอลาเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุด ผมรู้ว่ามีนักฟุตบอลกว่า 3,000 คนที่เก่งกว่าผมแต่ผมยังคงรักเกมลูกหนังเขาทำให้ผมเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งขึ้นผมรู้ว่าผมทำในสิ่งที่ผมทำได้ดีมากๆผมรู้ว่างานที่ผมทำมันไม่ได้แย่แต่เขาเป็นคนที่เก่งที่สุดจริงๆนายใหญ่เลือดดอยช์กล่าว Empire of the Kop รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ใช่การแข่งขันระหว่างพวกเขาทั้งสองคน มันไม่ใช่การแข่งขันของเราและผมเองก็ไม่เห็นมันเป็นแบบนั้น ผมเข้าใจว่าคุณต้องการเรียกแบบนั้นแต่สำหรับผมแล้วผมไม่มีการแข่งขันใดๆเราทั้งคู่มีการแข่งขันที่ดีจริงๆแต่นั่นคือทีมของเราทีมที่เขาพยายามทำให้ดีที่สุดและผมเองก็มีความสุขที่มี2ทีมที่ดีจริงๆแต่ไม่ใช่การแข่งขันแบบที่คุณบอกกัน และแน่นอนว่าหากเราได้พบกันในอนาคตมันคงเต็มไปด้วยความเคารพและเราก็น่าจะมีเรื่องให้พูดคุยกันมากมายเลยทีเดียวนะ ลิเวอร์พูล FC รายงานว่าขอแสดงความยินดีกับเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ด้วยที่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสโมสรลิเวอร์พูลจากสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจเป็นอย่างมากแต่ความรู้สึกแรกที่ผมได้รับก็คือแน่นอนว่ามันเป็นเครดิตมหาศาลสำหรับเด็กๆทุกคนที่มีก้าวขึ้นมาให้เราได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ชัดเจนว่าผมเองก็มีส่วนในเรื่องนี้แต่ด้วยอาการบาดเจ็บและปัญหาทั้งหมดที่เรามีและความยากลำบากที่เรามีพวกเขาก็ก้าวขึ้นมาจริงๆดาวรุ่งต่างๆหลายๆคนก็ก้าวขึ้นมาได้ดีมากๆถือเป็นเครดิตที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขาเองด้วย ผมภูมิใจมากที่เป็นกัปตันทีมนี้การได้ถ้วยรางวัลเป็นเรื่องพิเศษแน่นอนว่ารอบชิงชนะเลิศนั้นยอดเยี่ยมมากปฏิกิริยาตอบสนองความยืดหยุ่นที่เราแสดงให้เห็นในทีมเวลานี้ผมภูมิใจในตัวเด็กๆทุกคนมากมายจริงๆบรรยากาศทั้งหมดที่เป็นอยู่ในขณะนี้ที่แอคซ่าศูนย์ฝึกซ้อมและแอนฟิลด์เราแค่ต้องดำเนินต่อไปและผมเชื่อว่าเราจะไม่หยุดความสำเร็จในการคว้าแชมป์คาราบาวครับนี้แน่ๆเราจะเดินหน้ากันต่อไปจากนั้นฟาน ไดค์พูดถึงการเป็นคนทำประตูชัยให้กับทีมหงส์แดงในคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศกับเชลซีและชูถ้วยแชมป์ในฐานะกัปตันของสโมสรแห่งนี้ ผมเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมและสโมสรและผมอยากตอบแทนด้วยผลงานและแนวทางที่ผมปฏิบัติทั้งในและนอกสนามและอยู่เคียงข้างทีมนี้ผมสนุกกับมันจริงๆและในความคิดเห็นของผมผมมีงานที่ดีที่สุดในโลกและชัดเจนว่ามันเป็นความฝันสำหรับผมที่จะเล่นในระดับสูงสุดและเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูล หวังว่าจะยังมีอีกหลายรางวัลตามมามันพิเศษมากในลักษณะที่เป็นคนทำประตูชัย และร่วมรับรางวัลกับเจ้านายเจอร์เก้น คล็อปป์ มันเป็นวันพิเศษที่ครอบครัวและลูกๆของผมอยู่ที่นั่นมันเป็นวันที่สมบูรณ์แบบและเป็นสิ่งที่ผมจะไม่มีวันลืมตลอดไป พรีเมียร์ลีกรายงานว่าเจเดน แดนส์กองหน้าวัย 18 ปีของสโมสรลิเวอร์พูลคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2024 ของพรีเมียร์ลีก 2 ที่รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี แดนจัดไป 2 แอสซิสต์จากการลงสนามให้ทีมลิเวอร์พูล U21 สำหรับพรีเมียร์ลีก 2 และเจ้าตัวยังได้ลงเล่นให้ทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่เป็นครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์โดยลงเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกที่เอาชนะลูตันทาวน์ 4-1 และตามมาด้วยการลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซี 1-0 ใน EFL ครับรอบชิงชนะเลิศก่อนที่จะทำ2ประตูใน FA ครับรอบที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ที่แอนฟิลด์น่าเสียดายที่เกมกับสปาร์ตาปรากเจ้าตัวกำลังอยู่ในอาการ concussion หลังจากที่เขาปะทะกับมัตเซลผู้รักษาประตูของนอตติงแฮมฟอเรสต์จึงทำให้ต้องพักและไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้ ฟาเรลคิวลิงเอ็มพายออฟเดอะคอปรายงานสถิติจาเรลคอนซาในเกมกับสปาร์ตาปราก 90 นาทีในสนาม สัมผัสบอล 94 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 73-78 ครั้ง อัตราการจ่ายบอลสำเร็จ 94% ชนะการดวลบนพื้น 8-12 ครั้ง เคลียร์ 4 ครั้ง แท็กเกิลชนะ 4 ครั้ง สกัดบอลคนสุดท้าย 1 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ 3-4 ครั้ง เป็นอีกหนึ่งเกมที่คอนซาทำได้ดีมากๆเกมหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ พัฒนาขึ้นมากเลยจริงๆ แข็งแกร่งมากขึ้นอีกด้วย ทั้งการเข้าปะทะ และลูกการเข้าสกัดต่างๆ ถือว่าพัฒนาไปได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย และในการแถลงข่าวเมื่อคืนนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ก็พูดถึงควอนซาว่า แน่นอนว่าเรารู้ดีถึงพรสวรรค์ของเขา มันเป็นวิธีที่เขาจะจัดการกับกองหน้าคุณภาพของพรีเมียร์ลีกได้ดีมาแล้ว เราต้องการให้โอกาสเขาแสดงสิ่งนั้น เราคิดว่าเขามีโอกาสทำเช่นนั้นอีกอย่างไม่ต้องสงสัย และด้วยการพูดแบบนี้ของคล็อปป์ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ว่าหากอิบราฮิมาโกนาเต้เจ็บไม่ไหวในเกมกับแมนซิตี้ เชื่อว่าคอนซาเตรียมที่จะเข้ารับตำแหน่งเป็นคู่หูของเฟอร์กิลฟานไดค์สำหรับเกมกับซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ได้เลยนะครับ คอนซาอาจจะสู้กับอีบูโกนาเต้ไม่ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องสปีดบอลและประสบการณ์ แต่นอกนั้นเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ความคล่องตัวของคอนซานั้นก็ดี ออกบอลก็ใช้ได้ และมีความนิ่งเกินอายุ น่าสนใจว่าเขาจะรับโอกาสนี้ไหม หรือจะเป็นโจโกเมสที่จะเป็นคนรับหน้าที่นี้ไปแทน ชัยชนะอันสวยหรูของลิเวอร์พูลที่สร้างความมั่นใจก่อนศึกใหญ่กับแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลภายใต้การนำของเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือยังคงโชว์ฟอร์มน่าประทับใจอย่างต่อเนื่องในเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หลังบุกไปไล่ทุบสปาร์ตาปรากถึงสนามเอเปกอารีนาแบบขาดลอย 5-1 ในเกมนี้นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเล่นกันได้อย่างแข็งแกร่งและแสดงให้เห็นถึงคุณภาพ รวมถึงศักยภาพที่เหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างชัดเจน โดยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่พลพรรคหงส์แดงทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ คล็อปแสดงให้เห็นถึงความเอาจริงเอาจังหลังตัดสินใจผู้เล่นทีมชุดใหญ่ลงสนามในเกมนี้แทบทุกตำแหน่งยกเว้นเพียงเจเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งที่ได้ลงมายืนในแนวรับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้แทนที่ของเฟอร์กิลฟานไดค์กองหลังกัปตันทีม แม้จะเป็นชัยชนะแบบสบายๆแต่คล็อปต้องเจอกับเรื่องปวดหัวอีกครั้งหลังจากโกนาเต้ได้รับบาดเจ็บในนาทีที่ 50 และต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามให้ฟานไดค์ลงมาเล่นแทนและจนถึงณเวลานี้ยังไม่มีรายงานว่ากองหลังเลือดน้ำหอมจะต้องพักฟื้นกี่วันบรรดานักเตะทีมชุดใหญ่ที่พร้อมลงสนามในเวลานี้โกนาเต้เป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลควรถนอมการใช้งานไว้ให้มากที่สุดโดยห้วงที่ผ่านมาเจ้าตัวมักมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งและสภาพร่างกายก็ไม่สามารถยืนระยะเล่นเกมหนักแบบติดต่อกันได้ ผู้เล่นลิเวอร์พูลอีกหนึ่งรายที่สมควรได้รับคำชมคือดาร์วิน นูนเญซที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลังจากระเบิดฟอร์มยิงไป2ประตูแบบสุดสวยพร้อมกับทำสถิติยิงไปรวมทุกรายการ16ประตูแซงหน้าจำนวน15ประตูของปีก่อนไปเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันประตูชัยแบบนาทีสุดท้ายสุดดราม่าในเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วบวกกับ 2 ประตูแบบเฉียบขาดจากเกมนี้นูนเยสเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าคงไม่เกินเลยที่จะบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ที่สุดในยุคนี้เมื่อมองในภาพรวมลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบสุดๆหลังจากเดินหน้าเก็บชัยชนะ 9 จาก 10 เกมหลังสุดรวมทุกรายการโดยพบกับความปราชัยไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นและคล็อปก็ทำให้ทีมชุดนี้เล่นด้วยความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะในทุกรายการ ขณะเดียวกันชัยชนะแบบถล่มทลายเหนือสปาร์ตาปรากในเกมนี้ถือเป็นการเรียกความมั่นใจครั้งใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลที่จะเปิดสนามแอนฟิลด์ทำศึกเพื่อชิงตำแหน่งจ่าฝูงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในวันอาทิตย์นี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ